ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านร้านหนึ่งซึ่งผมเองโดยส่วนตัวและพวกเราด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
ชื่นชมเขาชื่อว่า Bakery Hut
ใช่ครับ
Bakery Hut เนี่ยมีสุภาพสตรี ซึ่งเป็นคุณแม่เขาเนี่ยนะชื่อว่าคุณหนู
พี่หนู
หนูนี่เป็นคนเก่งจริงเก่ง
เก่งด้วยสู้ด้วย
โอ้แล้วก็แบบมีความคิดที่เอกอุมากเขาเคยมาทำไอ้ส้มแมนดาริน
แมนดารินนะครับ
ไม่ได้เรียน
ในรายการเรา
ที่เป็นเหมือนส้มจริงๆเลย
ที่เหมือนส้มจริงๆเลยเหมือนจริงๆเลยท่านผู้ชมแล้วทำแต่ว่าจริงๆเป็นเบเกอรี่โอ้โหแล้วโด่งดังมากอันนั้นโด่งดังจริงนะท่านผู้ชมไปที่ไหนก็โด่งดังต่อมาเขาก็คิดขนมโน่นขนมนี่เข้าไปเรื่อยๆตอนนี้เขาออกขนมใหม่เขาเรียกว่าขนมทองหอม
ใช่ฮะ ครับ
ทองหอม
เป็นขนมทองหอม
ครับ
มันจะเป็นยังไงเขาให้ลูกชายของเขามาเล่าให้เราฟังลูกชายเขารู้เรื่องจริงนะเขามีลูกเนี่ยได้ดีทุกคนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
คือเขาที่บ้านเขาผูกไว้อะครับล่ามโซ่ฮะ
ผม ไม่ดูแลดีสั่งสอนดีให้มันเกิดความ
เพราะ แต่ดูจากสภาพผมว่าน่าจะล่ามโซ่ไว้ ดูจากสภาพลูกนะเพราะว่า
ลองถามเขาดูดีกว่า
เดี๋ยวเราถามลูกเขาเลยดีกว่าแม่ล่ามโซ่ไว้จริงป่ะขอเชิญท่านผู้ชมว่าคุณสุรวงศ์สัตยพันธ์จากร้าน Bakery Hut ครับ
ปิง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้หอมมาก
ปิงอยู่ที่บ้านแม่ไม่ให้กินอะไรเลยเหรอ
กินครับแต่ไม่อ้วนเองครับ
ที่บ้านทำขนมจริงเหรอครับ
ฮะ
ครับ
ปกติร้านทำขนมนี่คนสมาชิกในครอบครัวจะต้องแบบตุ้ยนุ้ยหน่อยนะ
ไม่อ้วนเอง
ครับไม่อ้วนเองแต่ทานเยอะครับ
ไม่อ้วนเองแต่ทานเยอะ
ครับ
แม่เป็นคนยังไงบ้าง
เพราะแม่ก็เป็นคนทานเก่งครับ
เหรอก็ดู
ดุไหม
ก็
จากสภาพร่างกายแม่
ครับ
ดูจากสภาพร่างกายแม่
ครับ
แม่คงจะแย่งลูกทานหมด เรามีพี่น้องกี่คน
มีสองครับ
เราเป็นคน
คนที่สองครับ
คนที่สองนั่นคนโตกับแม่นั่งอยู่สวัสดีกล้องหน่อยนี่กล้องนี้
ครับ
นั่นแหละฮะนี่หนูแล้วก็ลูกชายนะครับแล้วก็นี่ก็ลูกชายอีกคนหนึ่งแม่ดุไหม
ครับ ไม่ดุครับ
แม่เก่งไหม
เก่งครับ
เก่งแค่ไหน
เก่งที่สุดในโลกเลยครับ
แม่เขาเก่งที่สุดในโลกจริงท่านผู้ชมขนมเนี่ยขนมชื่อขนมทองหอมเนี่ยมันเคยมีมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย ในบรรณพิภพของขนมนะฮะในยุทธจักรของขนมไม่มีขนมชนิดนี้นะครับ
ครับ
เธอคิดของเธอขึ้นมาเอง
ครับ
แล้วตั้งชื่อมันว่าขนมทองหอม
อีกแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
อีกแล้วครับท่านอีกแล้วแล้วเวลาที่เธอทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อีกแล้ว
อยากให้คนอื่นได้เห็นและอยากให้เห็นว่าเอ้ยมันมีแนวคิดนะมันมีวิธีการในการทำถ้าเรารู้จักเรื่องราวดีๆของมันตั้งแต่ต้นก่อนเราต้องรู้จักเบสิกพื้นฐานก่อนถูกไหมครับจะตีกอล์ฟได้จะทำอะไรได้ก็ต้องรู้จักพื้นฐานไล่ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมใช่ต้อง
ต้องจับไม้เป็น ถูกต้อง
grip aim set up ต้องรู้จักผู้หญิงคนนี้รู้จักหมดทุกอย่างเตือนมาสร้างขนมใหม่ชื่อขนมทองหอม
ใช่
ครับ
Bakery Hut อยู่ที่ไหนครับ
ถนนสุรวงศ์ข้างโรงแรมแมริออทสุรวงศ์ครับ
ข้างโรงแรมแมริออทสุรวงศ์เลย
ครับ
ครับ
นะครับ พร้อมหรือยังที่จะบอกให้คนได้รู้จักขนมใหม่ล่าสุดของโลก
พร้อมครับ
ขนมใหม่ล่าสุดของโลกอีกแล้วครับขนมทองหอมครับ นี่ครับนี่ของเขาทำจริงนะท่านผู้ชมดูร้านเขาก็รู้ดูคลังเครื่องไม้เครื่องมือก็รู้นะครับเริ่มต้นจาก
นำนมผงนิวซีแลนด์นะครับ30 กรัมผสมกับน้ำเปล่า100 กรัมนะครับแล้วก็คนกันจนให้นมผงละลาย
ครับ
ครับหลังจากนั้นก็คือนำไปกรองเพื่อไม่ให้มันมีเป็นก้อนหรือเป็นเม็ด
ไม่เอาเลยเอาแต่น้ำเฉยๆ
ครับครับ แล้วก็นำถั่วเขียวนะครับ1 กิโลกรัมที่นึ่งแล้วนะครับมาผสมกับน้ำตาลทราย500 กรัม
ครับ
ครับแล้วก็นำนมผงที่ละลายไว้เมื่อสักครู่นะครับมาเทลงไปในโถปั่นผสมกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ปั่นจนเนื้อมันเนียนละเอียดไม่มีเป็นก้อนเลย
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็คือนำ
นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้เลยเอาไปกวนครับ
ไปกวน ครับ ครับกวนก็คือจะกวนจนเนียนเลยครับ
กวนกับกระทะทองเนี่ยท่านผู้ชมไฟปานกลางนะครับถึงอ่อนนะฮะกวนจนเนียนเลยฮะ
ครับ ครับไฟปานกลางครับ ครับ
นี่กวนจนเนียนเลย
ครับจนมันไม่ติดกระทะนะครับผม
นี่ ครับ
ครับหลังจากนั้นก็คือนำ งาขี้หม่อนนะครับ
นี่ฮะใหม่เลย 200 กรัมนะท่านผู้ชมไม่ใช่น้อยนะใส่งาขี้หม่อนไป 200 กรัม
200 กรัม ครับ ครับ มาผสม แล้วก็นวดจนให้งาขี้หม่อนเนี่ยคลุกเคล้าให้ทั่วเลย
เข้ากันกับ
ครับ ครับแล้วก็นำ
ถั่วของเรา
ตัว อบควันเทียนแบบโบราณมาอบนะครับอย่างน้อยคือต้องอบ2
ครับ
ชั่วโมงแต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นคือต้องอบไว้ 10-12 ชั่วโมงข้ามคืนเลย
ข้ามคืนเลยอบไว้แล้วนะครับ
ครับ เพื่อให้กลิ่นมันเข้าที่ครับ
ครับคราวนี้เอาแป้งสาลีเท่าไหร่
ครับแป้งสาลี300 กรัมครับผสมกับผงฟู30 กรัม
ครับ
แล้วก็น้ำตาลทรายอีก50 กรัม
ครับ
ครับ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าอีก150 กรัม น้ำมันพืช อีก150 กรัมครับ
ครับ
แล้วก็นำมานวด แป้งให้เข้ากันให้หมดครับ
ครับ
นวดไปจนไปเรื่อยๆจนให้มันเนียนสีเป็นเนียนแบบนี้เลยครับ
นี่ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ครับ
จนไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดภาชนะแล้วพักไว้ประมาณ1
แล้วก็พักไว้
ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ครับแล้วก็นำมาชั่งประมาณ38 กรัม ครับแล้วก็มาผสมสีตามชอบ
ตามที่เราต้องการ
ครับ ครับแล้วก็
ทุกก้อนนี่38 กรัมหมด
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ต้องนวดให้สีมันเนียนไปกับแป้ง
ให้เข้าไปเลยให้เป็นสีเปลี่ยนไปตามที่ต้องการเลย
ครับ ครับ ครับแล้วก็พักเอาไว้อีกทีหนึ่งครับหลังจากนั้นนำฝอยทอง
ครับ ครับ
นะครับมาห่อกับไส้ที่อบควันเทียนไว้
เมื่อกี้ถั่วนะเอามาห่อ
รวมกัน ครับ ครับ48 กรัมครับ
48 กรัมนี่คือ
ครับ
ตัวถั่วอย่างเดียวหรือตัวฝอยทองด้วย
รวมทั้งสองอย่างเลย
2 อย่าง48 กรัมนี่มาเป็นก้อนอย่างนี้
ครับ โดย ครับโดยฝอยทองก็จะอยู่ตรงกลาง
อ่าฮะ
ครับแล้วก็พักรอห่อไว้
ครับ
แล้วก็นำแป้งที่พักเอาไว้นะครับมานวดอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันนิ่มแล้วก็เนียน
ครับ ครับ
แล้วก็นำมารีดเพื่อให้ แป้งมันออกบางแล้วก็ครอบคลุมห่อให้ได้ทั้งลูกครับผม
ครับ อืม
ครับ ก็คือของเราจะเป็นแป้งบางแล้วก็ไส้หนา
ครับ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็คือนำมาบั้งขึ้นรูปครับให้เพื่อความสวยงาม
ครับ อืม
แล้วก็มีประดับตกแต่งด้วยรูปดอกไม้ด้านบน
นี่ครับ
ครับผม
นี่
ครับ
ออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
นึกว่าจบใช่ไหมครับยังครับท่านผู้ชม
ครับ
ยังโดยเด็ดขาดครับได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอามา
นำมาผง glitter นะครับเป็นแบบเกรด premium food grade จากอเมริกามาตกแต่งให้สวยงาม
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
เพื่อให้ดูแบบมีความสวยงามในขนม
และมีทองจริงๆด้วยนะทองคำเปลววางอยู่ข้างบนและเอาไปอบด้วยความร้อนประมาณ
ครับปิดทองได้ครับ เปิดไฟบน170ไฟล่าง130ครับ
อบนานประมาณ
15-20 นาทีครับแล้วก็เป็นอันเสร็จขนมครับ
ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับขนมทองหอมครับ ไม่น่าเชื่อ คุณรู้ป่ะ
ไม่รู้จักเลย
เย็นนี้จะไปทำเลย เย็นนี้
อย่าได้ทำ
หนูบอกอาอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้โห
โอ้พี่หนูคือพี่หนูนะ
ปวดหัวไหมเนี่ย
โอ้โหมันวุ่นวายมากอ่ะ
ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าการที่ไปทาย glitter เนี่ยนะไอ้กุ้งกลิ้งเนี่ยนะฮะแล้วมันสวยมากนะท่านผู้ชมมันสวยจริงๆนะท่านผู้ชม
วิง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 เนี่ย มันจะแวบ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 
เวลาเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรนี่นะครับนี่เนี่ยเขามีเป็นอย่างนี้ด้วยคุณโกะ
ฮะแพ็กเกจ
ครับ
เป็นแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจอันนี้มีกี่ลูก
4ลูกใหญ่ครับ
สี่ลูกอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
สี่ลูกอย่างนี้เนี่ยนะครับนี่เท่าไหร่เนี่ยอันหนึ่งเท่าไหร่
550ครับ
550ก็ลูก100กว่าบาทว่าไง
ครับ
อูให้ไปเลยครับดูจากวิธีที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่ฮะ มา
พอเราเห็นงานอย่างนี้นะเราก็หน้าพี่หนูอะหน้าแม่น้องปิงแบบลอยมาเลย
ให้ไปเลยนะครับ ลอยมาเลยใช่ไหมลอยมาเลยฮะ
คนเดียวเลยเอาเลย
ครับ
อัน
พี่
ครับ
นี้คือสีอาจจะแตกต่างกันนะไส้ในไม่แตกต่าง
ไม่เหมือนกันหมดเลยคุณชอบสีอะไรบอกมาเลยผมจะได้ให้คุณถูกต้อง
ครับ ครับ
จะสีเขียว
สีเขียวเขียวนี้นะใช่ไหมโอเค
ครับ
นี่เขียว
ขอบคุณครับ
คุณชอบสีอะไร
เขียวลูกนั้นนะครับ
โอ้โหนี่เหมือนเด็กเลยของจริงเลยนี่
เขียวลูกนั้น
เหมือนกันเลยลูกเขียวเหมือนกัน
ไม่เอาจะเอาลูกนั้นนะครับ
เจ้าลูกนั้น ถ้า
จะเอาลูกนี้นั้นนะครับ
ให้รถเบนซ์ด้วยหนึ่งคัน
เอาลูกนี้ครับ
โอเค นี่เห็นนะ เนี่ยเหมือนเลยนะเหมือนเลยอย่างนี้นี่ผมเอาสีทอง ท่านผู้ชมครับ ผมสาบานท่านผู้ชมได้เลยเกิดมาไม่เคยกินครับนี่ครั้งแรกครับในชีวิต
เหมือนกันครับ
นี่ครับ ลงไปอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้นี่ครับ เป็นอย่างนี้ฮะ โดยส่วนตัวผมและผมชอบงาขี้หม่อนมากผมคิดว่าคนเนี่ยน่าจะเอางาขี้หม่อนมาทำขนมเยอะๆเลยโดยเฉพาะพวกคุกกี้
ครับ
ใส่งาขี้หม่อนกินแล้วมันมีความสุขมากเพราะมันกรุบกรับกรุบกรับ
ครับ
มันเป็นของภาคเหนือด้วย
แต่อย่างนี้ไม่เคยเจอ
ครับ
นะอันนี้
ครับ
มีประโยชน์ด้วยครับ
ครับ
สีที่ใส่ไม่มีสีที่ใช้ไม่มีผลกับรสชาติถูกไหม
ครับไม่มีครับ
ไม่มีผลกับรสชาติ
พอเคี้ยวไปนานๆเห็นปะ
นี่ผิ
ต้องนานๆนะ
วสัมผัสด้านในนะให้ดูนะอันนี้ผ่าครึ่งมา ก็จะเป็นแบบอันนี้คือตัวที่ห่อด้านนอกและนี่ก็คือด้านในที่เป็นไส้ที่ทำไว้แล้วแล้วตรงจุดกลางนี่คือเป็นเรียกอะไรฝอยทองนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น มุมด้านบน
เม็ดนี่อะไรอ่ะ
งาขี้บ่อน อร่อยมาก
หอม
ทางเหนือนี่ชอบมากแล้วมันมีเป็นฤดูกาล
ใช่กับเจ้า
ไม่ได้มีตลอด
อันนี้นี่เก่างานกิมอนนี่เขาก็เอาไปทำอาหารเนอะ
ก็ไปทำคุกใช่
แล้วอันนี้ก็มาทำเป็น
อันนี้คนเหนือหรือคน
ขนม
ครับ
มอญ
คนบ้า
แต่ว่าคนสมัยใหม่ไปทำคุกกี้เยอะมากแต่มาทำแบบนี้นี่อร่อยจริงๆ
ครับ
ผมพูดถึงความอร่อยก่อน รสชาติไม่ต้องถาม
อร่อยฮะ
ลงตัวจริงๆฮะรสชาตินี่ลงตัวคือเขาทำขนมอร่อยอยู่แล้วเขาเป็นคนทำขนมอร่อยอยู่แล้วแต่อันนี้พอมาเกิดงานใหม่ผมก็ไม่เคยนึกเลยว่าอยู่ดีๆเขาคิดได้ไงเอาฝอยทองใส่ข้างใน แต่มันอร่อย มันได้ความหวานได้ความมันของงาขี้หม่อนแล้วได้เนื้อแน่นอนเลยของถั่วเขียว
ครับ
นะฮะ นอกจากนั้นข้างนอกเนี่ยมันเป็นแป้งสำหรับผมคือการที่ต้องห่อมันไว้เท่านั้นเอง
แป้ง ใช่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 
แต่ว่าข้างในเนี่ยคือเต็มเปี่ยมเลยครับ
แล้วก็ตัวงาขี้หม่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบกรุบกรับกรุบกรับพอเวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะกรุบกรับเป็นเม็ดเล็กๆๆแตกออกมาเรื่อยๆมีน้ำมันมันก็จะออกครับ
ครับ
ขนมชนิดใหม่ของโลกเลยครับ
คือถ้าทานกับน้ำชาก็จะยิ่งอร่อยครับ ครับ แต่มีวิธีที่ทานแล้วอร่อยกว่านั้นนะครับ
ยังไงครับ
ทราบไหมครับ
ไม่ทราบ
ทำยังไง
ก็คือทานไปจิบน้ำชาไปแล้วก็ดูรายการครัวคุณต๋อยไป
โอ้
ปิงเจ้าชู้นะเราเนี่ย
อร่อยจริงๆครับ
ลองไปทานกันอร่อย
มันเป็นความแตกต่างมากๆท่านผู้ชมต้องไป Bakery Hut
ครับ
นี่เป็นความแตกต่างอย่างและนี่เป็น ขนมชนิดแรกที่เกิดขึ้นมาตรงนี้
ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุรวงศ์ขอขอบคุณ Bakery Hut ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ครับ
นี่คือความแตกต่างของขนม
ครับ
โดยผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่คนนี้นะฮะคุณแม่ของเขา
แม่เขา
เก่งจริงๆนะครับ
ครับ
เวลาหมดแล้วคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้ากับครัวคุณต๋อยวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไข่ทอร์นาโดครับ
ครับ
คือไข่ทอร์นาโดนี่เป็นไข่อีกชนิดหนึ่งนะฮะที่เราจะมาสอนทำกันในวันนี้ห้ามตี
คือห้าม
ฟอง
ให้มันเป็นฟอง
ตีไข่เหมือนเราทำไข่เจียวให้ฟองมันขึ้นเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่เอาฟองที่เขาทำเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ครับไอ้ ขาหมูคุโรบุตะครับ มันวุ่นวายและยุ่งยากมากมันเยอะ
ตอนเราสั่งเนี่ยแป๊บเดียวอ่ะตอนเรากินมันก็แป๊บเดียว
ใช่ ใช่
นุ่มนวลมาก
มันแตกต่างอย่างเงี้ยเขาถึงได้ใช้ชื่อเขาอย่างนี้เลย
ครับละลายในปาก
อร่อยกว่าที่เห็นเยอะ
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม